คุณผู้ชมเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็พักให้ร้านรับฟาร์มจัดการให้เราบ้างอย่างเช่น Easy Farm ร้านบริการรับฟาร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Mad City Jailbreak หรือ Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ผมเองครับเรนในช่อง reijiez นะครับก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะได้มาทำ map นี้ ก็เห็นหลายช่องเขาทำกันนะแต่ผมก็มาทำช้ากว่าช่องอื่นไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มโดยใช้ผลที่กากนะครับที่สุด จะพูดว่ากากที่สุดในเกมได้ไหมผลมันก็ไม่ได้กากมากแต่มันก็ดีอยู่อะแต่มันเป็นผลที่หาโคตรง่ายนะครับผมใช้ฟาร์มนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ใช้ผลแมวเนี่ยไม่ได้ใช้ผลเนโกะฟาร์มเลยผมใช้ผลหนึ่งฟาร์มเว้ย มันคือผลยางนะครับมันคือผลที่ฟาร์มดีมากๆนะครับถ้าคนไม่ได้ซื้อแบบ ไม่ได้แบบมีตังไปหาซื้อผลด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะครับแล้วแบบไปเจอผลยางในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ย ผมแนะนำครับกินไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปซื้อกันก่อน นะครับผมตอนแรกผมใช้ผลยางฟาร์มนะ ฟาร์มตั้งแต่เวลประมาณ 2,000 อ่ะ ไม่ผมฟาร์มตั้งแต่ 1,000 อ่ะยันประมาณหมื่นนิดๆเลยอะครับนั่นแหละ12,000 12,000อ่ะ 12,000 13,000อ่ะผมใช้ผลยางฟาร์มอ่ะ คือผลยางมันมีดีอย่างหนึ่งเว้ยเดี๋ยวผมจะบอกข้อดีวิธีการฟาร์มธรรมดาแล้วก็วิธีการโอ้โหมีคนสูงไว้พอดีเลยแล้วก็วิธีการฟาร์มแบบใช้ความ lag ของเซิร์ฟให้เป็นประโยชน์นะครับโอเคกินไป กินดิ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่วิธีการฟาร์มแบบธรรมดาก่อนนะครับ วิธีการฟาร์มธรรมดาเนี่ยผลยางเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะสามารถนะครับวิ่งวนมอนได้ มอนเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองกับก๊อตแล้วกัน มันจะสามารถวิ่งมนแบบ ความรู้สึกอ่ะคุณผู้ชมต้องใช้ความรู้สึกเว้ย ใช้ความรู้สึกของคุณผู้ชมในการจับจังหวะ ถ้า คุณผู้ชมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับก็ ลองสมาธิสักนิดนึงนะครับแล้วก็ลองเพ่งดูว่า มอนนะครับมันจะ skill ใส่เราตอนไหนนะโอเคมา ก็นี่เห็นไหมอันนี้คือก๊อตนะครับผมก็จะแบบอะไรอย่างนี้วนมันนะครับแล้วก็ใช้ C นะครับผมโอ้นี่เราจะสามารถใช้ความ lag ด้วยนะเห็นไหม เนี่ยเราจะสามารถต่อยระยะไกลได้นะครับโอ้นี่คือวิธีการใช้ความ lag ของเซิร์ฟให้เป็นประโยชน์นะครับ แต่ก็ต้องไปอยู่ในเซิร์ฟที่มัน lag ๆด้วยนะ มันถึงจะเป็นประโยชน์นะครับวิธีนี้ ก็ให้เรานะครับแล้วก็วิธีธรรมดาก็คือการวนนะครับโอเควน แล้วก็พอมันเข้ามาปุ๊บ ฟุบฟุบฟุบแล้วก็เรากระโดดวนนะครับอันนี้ผมพลาดเองอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็ต่อยมันนะครับมันก็จะตายนะครับตามระเบียบนะ โอเคอันนี้ก็เป็นเด็กในเซิร์ฟโอเคก็นี่แหละคือวิธีการฟาร์มแบบธรรมดานะครับ ส่วนวิธีการฟาร์มแบบใช้เซิร์ฟให้เป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราจะต้องย้ายเซิร์ฟกันสักนิดนึงก่อนนะ ผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟนี้มันทำได้หรือเปล่านะครับผมจะลองกดหนักๆดูนะครับ ให้เรากด C ไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องอยู่ในเซิร์ฟที่มันค่อนข้าง lag ด้วยนะถ้าอยู่ในเซิร์ฟที่มันไม่ lag เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้เว้ยโอ้ช่างมันแล้วกันอุ้ยเอา <laughs> โทษทีเอาละไปเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับผมแป๊บนึง เอาล่ะตอนนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟธรรมดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ อ๋อนี่ไงมาแล้วเสียงมาแล้ว วิธีการ warp ก็ใช้ QE QE ครับเนี่ย QE QE melee เลยนะครับมันก็จะพุ่งไวหน่อย แล้วก็อันนี้มันก็มีอันนี้แล้ว <laughs> มีทางให้ขึ้นแล้วนะครับผมก็มาถึงก็ควรอัพ status ไปที่ Devil Fruit หนักๆเลยนะครับแล้วก็เลือดอะไรก็ค่อยอัพตามก็ได้ส่วนวิธีการฟาร์มผมก็แนะนำให้ไปฟาร์มไอ้ Pirate Master ไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาฟาร์ม God นะครับฟาร์มไปถึงก็ 2,000 นี่ครับนี่คือปืนกลขนาดย่อมนะครับที่คุณผู้ชมสามารถหาได้ในราคาไม่กี่บาทนะครับเห็นไหมตายแล้ว ก็ <laughs> แต่แน่นอนครับ ว่าสิ่งดีๆแบบนี้ย่อมมีข้อเสียมาด้วยนะครับ คือ ผมจะพูดได้เลยนะครับว่าอย่างเงี้ย มันเป็นการแบบทำให้เซิร์ฟแบบ lag และหน่วงขึ้นมาแบบ 300% นะครับ 400% เลยนะครับโอเคลองอีกรอบไปเลย M16 ขนาดย่อมนะครับเราก็แค่ spam C ไปเรื่อยๆครับเพิ่มความ lag ให้เซิร์ฟครับ แล้วมันจะปล่อยหมัดของเราไปนะครับเป็นหมัดเนี่ยแค่เนี้ย นี่แหละเว้ยเราไม่ต้องแลกกับมันเลยไม่ต้องแลกกับมันเลยสักนิดนะครับแล้วก็แค่ spam C ใส่มันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ตายให้เราแล้ว ไม่รู้ทำไมครับแต่แบบมันเป็นวิธีที่แบบง่ายมากเลยนะครับผมแล้วพอเวลาแบบเราเล่นไปสักนิดๆนะแบบมีตังค์นะครับมี ruby สัก10,000นะครับ ก็ให้เรานะครับพุ่งมาที่เกาะนี้เลยนะครับ เนี่ยพุ่งมาเลย ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมอัพ Devil Fruit ตันแล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับมา สุ่มหาผล regen นะครับอย่างผม มีผลอะไรมั่งวะ อ้าว ชิบหายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับคือผมติดปัญหาครับ ผมนะครับว่าจะสุ่มหาไอ้ ผลเนโกะนะครับแต่มันดันไม่ออกนี่สิครับ เอาไงดีวะเดี๋ยวไป ฆ่ามอนอีกสักพักแล้วกัน ผมหาในความที่มันคนไทยอย่างนี้นะ คนไทยนะครับของเรานะก็ชอบในการที่จะ เหลี่ยมนะครับแล้วก็ชอบในการล้อเล่นนะครับ อย่างแรกนะครับมันมี Two Piece มานะครับก็คือ map ที่ผมกำลังสอนคุณผู้ชมเล่นอยู่เนี่ยอย่างที่สองนะคือมันมีกาวพีซมานะครับผมแล้วก็มี Three Piece มาอีกแล้วนะครับผมก็ผมไปเห็นจากช่อง ของคชา Want to Play นะครับผม อ๋อ มาเยอะชิบหายเลยนะครับสำหรับ map One Piece เนี่ยตอนนี้ไม่รู้ทำไมนะครับมาเยอะหรือก้ามเหลือเกินนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราฟาร์ม สัก20,000 ruby ไหมผมอยากได้เนโกะมาใช้ให้ผู้ชมดูนะเพราะว่า เนโกะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลนะครับที่ผมโคตรจะแนะนำไม่ใช้นะครับหลังจากอันนั้นเลยเพราะว่า ผลมันค่อนข้างแรงนะครับผม แรงมากด้วยแหละไม่ใช่แรงธรรมดา ก็เราก็ต้องฟาร์ม ruby นะ ไม่ฟาร์มไม่ได้ ฟาร์มยากไงเนี่ย โอ้โห โบโบโบต่อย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  มันพูดว่าฟาร์มยาก ผมดูแบบโกหกไปเลยเนาะฟาร์มยากเนี่ยเรา ถ้าแบบเรากำลังจะโดนคนอื่นแย่งใช่ไหมเราก็ <laughs> แชร์ความเหลี่ยมที่ร่ำเรียนมาครับปล่อย M16 ไปหาเขาครับ ก็ มันก็ชั่วนะแต่แบบ ช่วยไม่ได้อะผมเคยโดนบูลลี่ในเกมนี้เยอะมากเลย แม่งยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอ่ะมันเปิดผมก่อนแล้วไอ้พวกนิสัยไม่ดีว่ะ ตอนนั้นนี่แบบผมยังกากอยู่เลยครับพอแบบรู้จักกับผลยาเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนนะครับชีวิตดีขึ้นเลย ปล่อยมันนะครับ stat ก็เพิ่มรัวๆนะครับแต่ผมต้องการแค่ ruby อ่ะ เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มสัก อีกสักนิดเลยนี่ใกล้ครบ 20,000 แล้วนะครับ ผมก็จริงๆตัวผมตอนนี้ยืนแรกได้อยู่แล้วแหละครับ ผมแค่วิ่งแบบทำเป็นเก๊กแค่คุณผู้ชมเห็นเฉยๆนะครับ โอเคเพราะว่ายังไงเลือดผมมันรีทีละ 7,000 ไง มันรีไม่ทันหรอกนะครับผมพูดให้มันดูเท่ไปงั้นแหละ เราก็หลบๆหน่อยก็ได้อะปุ๊บโอ้โหหลบไม่ทันนะ คืออย่างน้อยนะครับต้องมีเลือดที่พอโดน skill มันได้1ทีอ่ะ คือต้องมีเลือดมากกว่า25นะครับแล้วก็แบบมี damage ที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ 2,000 นี่ผมยังไม่ค่อยแนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้นะ ตอนนั้นผมลั้นไปหน่อยครับ 2,000 ผมเลยแบบ ข้ามเส้นนะครับที่ตัวเองควรจะอยู่นะครับมาพยายามฟาร์มตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่ไหวสุดท้ายก็ไปฟาร์ม Pirate Master แหละ นะครับ ก็สบายกว่าเห็นหินนะ <laughs> ก็นะใช้นะครับก็หลังจากใช้ผลนี้เสร็จแล้วก็ในเซิร์ฟนะครับก็ขอโทษนะครับขอเข้ามาลาโทษกันให้เสร็จสับเรียบร้อย นะผมแม่ง แน่นอนครับว่าใช้ผลนี้ปุ๊บแหลกนะครับ แหลกทั้งกายแหลกทั้งใจเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มทั้งสองผลก่อนปิดคลิปแล้วกัน นี่ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆจากผมแล้วกันนะครับเพราะว่า มันฟาร์มง่ายอะแบบเนี้ยมันไม่ต้องคิดอะไรมากครับแค่แบบตีๆนะครับ skill แค่นั้นเลยครับ กาวพีนี่ผมเห็นคนทำเยอะจังเลยผมคงไม่ได้ทำแล้วหรอมั้ง คงไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ขอร้องละเนโกะออกคือโอ้ไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมทิ้งผลไว้ให้คนในเซิร์ฟแล้วกันนะ ยังไงมันก็ผลมันก็ราคาถูกอยู่แล้วนะครับ ฝากคนในเซิร์ฟนะครับช่วยมากินกันด้วยนะครับ ยังไงผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง ผลทองก็ดีครับ diamond ก็ดีครับ shop กากครับ ตอนแรกผมนึกว่า shop มันดีนะเพราะว่าผมโดนบอสฟันแล้วมันไม่เข้าไปไปมามัน skill เข้าอะครับก็กลายว่าผลมันกากไปแล้วโอเค ตอนนี้ใครอยากใช้ก็มาเลือกหยิบสรรกันไม่ได้โอเคงั้นสำหรับวันนี้คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืม like Share subscribe ผมด้วยนะครับถ้าผมมาทำคลิปแบบนี้นะครับผมก็คงมาเอาผลมาแจกให้คนในเซิร์ฟแบบนี้แหละโอเคงั้นสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันนะครับ <laughs> ไปแล้วบาย